โอ้
วิวอะไรออนเซ็นกันนะคะดูอ่าโอ้ยน่ารัก
ว้าว เฮ้ยวิวสวยไหม แล้วสิ่งที่สวยก็คือยังมีหิมะอยู่ด้านบน
ใช่แล้ว
มาถึงที่พักแล้วนะครับ Fuji เห็นไหมครับ Fuji ไหม ไฮไฮอานะ
ตื่นเต้นจัง
อาถึงที่พักแล้วอยู่ชั้นสามนะครับเริ่มนะ
Fuji-san is too shy. Too
So crowded today.
shy. Yeah.
Tomorrow.
Will be sunny.
Sure. For sure. <laughs> Okay, I hope so there.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเราชื่อ Ubuya นะคะ Ubuya นี่ Ubuya นี่คือคีย์การ์ด เราเข้ามาดูกันนะคะในห้องมีอะไรอ่ะดูตั้งแต่ต้นเลย
อ่า
เข้ามาปุ๊บนะคะ เนี่ยโดยส่วนใหญ่ประตูทางเข้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมีห้องน้ำถ้าเป็นบ้านญี่ปุ่นเขาจะมีห้องน้ำปุ๊บ
เออเขาชอบมีอยู่ข้างหน้าเนาะ
นี่มีอยู่ข้างหน้าเลยเข้าไปดูข้างในนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะ
อ่าอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
ทาดา ชัดมากแล้วก็เนี่ย
ทำไมเขาให้เรานอนแยกกันล่ะเนี่ยอันนี้นอนเล่นเหรอครับ
ใช่ไว้นอนเล่นได้ได้
แต่ว่าเอาแบบมานอนข้างล่างอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะเผื่อว่าทำกิจกรรมอะไร
ใช่ไหม อ๋อ
แล้วก็นี่ค่ะโซฟานะคะ
โอ้โห ห้องกว้างมาก
ดูนะคะ
อ่าอ่าอยู่กันกี่คนคะเนี่ย
ห้องกว้างมากเลยค่ะก็มีทีวี
อ่า
อ่าแล้วก็มีเป็นแบบเบาเล็กๆให้เรานี่อันนี้ถือว่าเป็นห้องอาบน้ำนะจริงๆเพราะจริงๆอ่ะมันเลื่อน
อืม อืม อ๋อ มันปิดได้
closet อืมมันปิดมันปิดได้
อ๋อทำให้มันดูกว้างขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่ก็เป็นมาดูตรงนี้นะคะถ้าจะอาบน้ำนะก็จะมี shower
Rain shower อ่า
ตรงนี้นะคะ แต่แต่เราจะไม่
อันนี้อะไรฮะ
อะไร
ประตูลับ
ทาดา
ประตูลับครับ
ประตูลับค่ะ
อ๋อ
ออนเซ็นนะเรามี private ออนเซ็นที่
private onsen
นะ
โอ้โห
โอ้ย
มืดหน่อยนะฮะมาค่ำโอ
ไม่ไหวนะคะเพราะว่า นี่ฟูจิ้ซังหายไปแล้วเมื่อกี้ยังเจอกันอยู่เลย
เออ นู่นเห็น ถ้าเกิดสังเกตมันเห็นจะไป ตรงนู้น โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ยชั้นนี้กำลังดีเลยว่ามอง
อืม
สวยเลย มองเข้าไปด้านในนะ
ข้างในก็สวยมากเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเข้าจากด้านนี้ได้ไหม
ล็อกหรือเปล่า
ล็อก
อ๋อเขามีรองเท้าให้ด้วยนะ
ใช่มีรองเท้าให้เดินออกมา
เวลาเราเดินออกมา อืมออนเซ็นออนเซ็นกี่ออนดีครับวันนี้
เราเลื่อนเตียงมาติดกันเลย
สองเตียงนะ
เตียงเป็นสองเตียงค่ะ
อืม
เพราะว่าเตียงที่ญี่ปุ่นมันน่าจะเป็นแบบนี้
แล้วครับ
จะเอาไหมคะ
ตั้งแต่การบริการด้านนอกนะฮะ
อืม
เห็นรถเลี้ยวปุ๊บมาเลย
เห็นรถเลี้ยวปุ๊บเราแน่นอน
เช็ค ถามว่าเราจะกินข้าวกี่โมง
หกโมงห้าสิบนะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดไหม
อ่าหกโมงห้าสิบ ใช่เราก็ใส่อะไรคลุมๆไป
เดี๋ยวดูก่อนว่าเขามีชุดอะไรเขาบอกว่ามีชุดให้เรานี่นี่ไงชุด
จริงๆอ่ะ ใช่ อ่าเขามีชุดมีอะไรให้
อืมฮึ
อันนี้ใส่ไปกินข้าวเหรอ
อืม
นี่เป็นเสื้อคลุม ใช่เกเนี่ยมันจะเห็นวิวเนี่ย
So would you like something to drink?
วิว
Uh, this is a menu.
เมนู
Mm. So this is an appetizer.
อ่า
เราจะ
Yeah.
appetizer okay here
And this is aperitif, so white wine.
white wine อ่า
Yeah. Okay, start your meal.
โอเค
starting starting part
Mm.
ตามด้วย appetizer นะคะ
นี่เป็น start ใช่ไหมครับ
Ball shape
มีซูชิติ่มซำ
boil wasabi leaf
วาซาบิ อ๋อ
with fish stock
beef spicy แล้วเราก็สั่งเบียร์เพิ่ม
เอาต่อไป ใช่
โอเค
โอเคไปชิมกินก่อน
เอ๊เชิญแม่
แก้วนะคะอิทาดากิโม
เบียร์ก็แก้วละประมาณสองร้อยบาท
So this is a sashimi.
เป็นซาชิมิ
เมนูที่สองนะคะเขารวมมาเลยเป็น assorted fresh fish นะที่รัก
แปลว่า
เมนู
รูปอะไรเอ่ย รูป Fuji เซอร์ ที่ตกใจให้เห็นเนื้อแบบโอ้โห
And this is shabu shabu sauce. This is the main dish. <laughs> The meat is A five beef.
เอไฟ
Mm, so Koshu beef.
อ่า โคชูบิ อ๋อ
Yes, Japanese name. Yamanashi.
อ๋อ
ยามานาชิ
Yes, Yamanashi Koshu beef.
อ๋อ โคชูบิ
Yes. Vegetables. This is a green onion. Please put in shabu shabu sauce. This is a lemon, so squeeze. This is more shabu shabu sauce.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you.
โอ้โห เนื้อเอไฟนะครับ
ดูลายเนื้อนะคะ นี่เป็นเมน
จากเมืองอะไรนะครับที่รัก
จำไม่ได้ละ
<laughs> เขาบอกเมื่อกี้
จำเมื่อกี้จำไม่ได้ละ
จำไม่ได้เออจำไม่ได้
เดี๋ยวไปย้อนดูนะคะ
เออตอนแรกเขาบอกว่าน้ำเดือดก่อนใช่ไหมพอน้ำเดือดน้ำเดือดเสร็จใส่ผักลงไปใส่ผักลงไปแล้วก็
แล้วก็อันนี้ก็ชาบูชาบู
ชาบูชาบู
คือถ้าเป็นสุกี้ยากิมันจะมันจะกินกับไข่อ่ะ
อืม
อันนี้กินกับน้ำอันนี้
อ๋อเป็นน้ำ
นี่เราก็เอา onion onion มาใส่
ซอสชาบู เนื้อ เอ ไฟ ของโรงแรม Ubuya นะครับเขายืมมาจากไหนนะที่รัก
ยามา
เมือง
ยามาสักสักที่อะ
เอ๊กินให้เต็มที่เลยครับเอ
เต็มที่เลยครับ
เออตอนนี้ใส่ผักไปก่อนครับพอผักสุกแล้วเราก็ชาบูชาบูนี่เลยเราจะทยอยลงไปเลย
เนื้อ special นะฮาบาชิ
อ๋อฮาบาชิ
อ่าฮาบาชิ specialty
ครับ
เป็นวากิว เอ ไฟว์ นะคะของโรงแรม Ubuya นี่เขาบอกว่าพอน้ำเดือดใส่ผักลงไปแล้วแล้วก็เราก็เนี่ย
อืม โอ้ โอ้โห
ชาบูชาบูนะคะว้าวเราไม่ได้บอกน้องว่าเท่าไหร่แต่เราคงแล้วแต่ว่าเราอยากได้เท่าไหร่
โอ้ อืม อืมเอาพอแบบพอดีของเรานะเราชอบโอ้
เอาประมาณนี้อุ้ยเอาเอาแล้วนี่นะคะจะไปแบบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังดีเลย
แรงๆนิดนึงแล้วเขาบอกมันก็จะมี
อ่าลองดูซิลองดูซิ
ซอสนี้
นี่อ้ามอ้าม
แช่ อื อืม
อืมเลยเหรอ อืมเลยเหรอ
นุ่มมากที่รัก
อืมเหรอ
นุ่มแบบ
ดีมากเลยเหรอ
ละลายในปากอะ
อ๋อรสชาติล่ะ
อืมอืม
อือหือ
เนื้อเต็มๆแตกในปากครับผม
พร้อมลงมือ
Time to get serious.
มันสิเด็ดปันใดครับ ปักเนื้อวากิว ดูกันไว้ใส่นี่ก่อนหอมญี่ปุ่นซอยโอ้ใส่หลายพอมาเนี่ย
ไม่เป็นไรใส่แล้วก็กินเข้าไปด้วยมันมันเข้าไป
ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสบ่ อ่ะครับ ชัดๆอีกรอบ
ดูดูวิธีการใช้ตะเกียบของ คุณเปียนะคะ
ซื้อปกติมากินนี้ไม่เคยไม่ค่อยได้กินผักนะครับเพราะว่าไปกินแต่บุฟเฟ่ต์ ทำยังไงนะครับ
ครับ เป็นยังไงคะ
มันมีความเนื้อที่มันนุ่มนุ่มมากอ่ะแล้วกลิ่นเนื้อหอมขึ้นจมูกมันมีความมันอ่ะมันตีปากโดนลิ้นกลิ่นหอมมันขึ้นจมูกอ่ะเชื่อว่ากินเยอะเลี่ยนแน่ๆเซตนี้น่าจะประมาณกำลังดีอ่ะถ้ากินเยอะน่าจะกินไม่ไหวครับแต่ผมกินไหวครับผมสู้ มา โอเคตัวนี้บ้างนะครับ จูโบย อย่างนี้ไหมจูโบย
バイバイ。
อืม
では。
อืมอ๋อดึง เฮ้
Two, three.
โอ้ เฮ้ อ่า อืม
Congratulations.
อ๋อ congratulations
Yes.
อืม
おめでとうございます。
เอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Okay, so take a picture.
โอเค บรรยากาศเช้านี้ค่ะ
โอไฮโอก็จะมาหมอกมันขึ้นมาได้ขนาดนี้
หกโมงสี่สิบครับตอนนี้
เดี๋ยวเราจะขับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ
กลับมาที่ที่พักก็ยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าหมอกยังหนาอยู่ เราก็เลยกะว่าจะกินข้าวก่อน
ห้องเรา
ตอนนี้ฮะห้องเราโอ้โห
วิวอลังการอ้าว
<laughs>
ไปค่ะ
ห้องเราฮะโอ้โห อ๋อออกไปดูข้างนอกไหม คือเมื่อกี้ข้างล่างยังมืดอยู่เลยเนาะ
ใช่แล้ว
ห้องเรา ชัดแล้วตอนนี้
ตอนนี้เจอน้องฟูจิซังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาแช่ออนเซ็นกันนะคะดูฟูจิซังกัน
ว้า ว
ด้วยนะคะ
ออนเซ็นออนเซ็น โอเคไปกัน
ไปกัน เมื่อกี้เขาเอา celebrate photo มาให้นะคะ ที่เขาถ่ายกับเราเมื่อคืนนะคะ
นะครับ อ่า อะไรบ้างเอ่ย
แกะดูไหม แกะดูรูปนะหนึ่งสอง
เดี๋ยวดูเลย
ชึบ อ่าโอ้ยน่ารัก
เฮ้ย น่ารักจังเลยครับบอกว่าไง
บอกว่า Miss my heart tears เหรอให้
อ่าใช่
Congratulations to you both
<laughs> อ่า
ถ่ายรูปอ่ะ
อ่า
เห็นไหม
วิวของเราในวันนี้ดูกัน วิวสวยไหม
กินข้าวกัน
นะครับอาหารเช้าเราวันนี้นะ มีข้าวมีไข่หวานนะ มีสลัด แซลมอนย่าง มีซุปมีชาเขียว
แล้วก็มีโยเกิร์ตน่าจะโยเกิร์ต
บรรยากาศในรอบตอนเช้านะครับ ก็จะเห็น Fuji โตๆไปเลย มีบริการเครื่องดื่มด้วยนะเห็นละอะไรคะ
น้ำเปล่าค่ะ
<laughs> น้ำเปล่าให้ด้วยนะครับ กับนม ให้ดูบรรยากาศห้องเรา
ใส่แช่ไป
กว้างมากครับ ข้างหน้า ยาวระเบียงยาวมากแปดน่าจะแปดเมตรพอดี ไม่ใช่หลวงปู่เข็มนะฮะ นี่ในมุม มองจากด้านในก็เห็นนะ มาบอกลา Fuji กันหน่อย บอกลาน้องหน่อยเฮ้ย น้องหรือพี่
นี่ Fuji
ขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะที่โผล่มา
สว่างมากเลย
สว่างมากสวยมากเลย
ชัดมากเลย ใหญ่จริงๆ เห็นด้วยตา แล้วสิ่งที่สวยก็คือยังมีหิมะอยู่ด้านบน
ใช่แล้ว
อ่า
ใส่หมวกใส่หมวก
ได้เห็นกันชัดๆ ใส่หมวกเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าเราจะกลับมาใหม่นะ Fuji บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน
เจอกันครับ
อ่าวันนี้